ควาย นู่นน่ะ เห็นไหม
จบป.6 มาอ้ายก็ทำนาเลี้ยงควาย แบกขอบกปกทงเข้าง่ายต่อยก้นควายมาหลายปี เพื่อนฝูงฮักแปงเขาได้ทำงานตำแหน่งดีๆ มีปิกอัพมาขับมาขี่ส่วนอ้ายอย่างดีก็มอเตอร์ไซค์นำซ้ำยางแบนรถเซ็กกันแฮนด์ซื้อต่อมือสอง ขี่จีบสาวขึ้นกองล่องกองบ่มีไผมองเป็นหน้าน้อยใจ ถ้าพออายเนื้อถูกหวยรวยเบอร์กับเขาวันใด อย่าว่าแต่ซื้อมอเตอร์ไซค์ปิกอัพรุ่นใดจะดาวมาขี่ สาวติ๊กบ่มองอายจะไปจองสาวโอบ้านเหนือจะบ่กินแล้วตำบะเขือน้ำพริกก็เบื่อก้ายจอผักกาดจี จะเลิกเลี้ยงควายขายนาขายให้ไปเป็นเศรษฐีสะดุ้งตื่นหอดแจ้งพอดีฝันไปทั้งปีรอวันเป็นจริง ขยันทำงานหวังว่าสักวันจะรวยกับเขา มีแม่ยิงมาเป็นเจ้าสาวให้เป็นเจ้าบ่าวห่วมนอนสูนคิง ไอ้หนุ่มป.6ยังแบกขอบกนี่คือเรื่องจริงโดยก้นควายบ่เคยไว้ติงสักวันแม่ยิงนั้นคงเห็นใจ